อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โตสวัสดีครับยัง สวัสดีครับยัง สวัสดีครับยัง ครับผม ครับผมยัง ครับ สวัสดีครับ อันนี้คือของโปรดของอาลานะครับแม่ๆ คือของโปรดเลยนะครับ ของโปรดเลย คือมะละกอนะครับ นี่นะครับ ของโปรดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ช่วย ขอบคุณนะครับ ตื่นมาตอนเช้าได้กินเลย นี่ก็เป็น ยาระบายนะครับ ให้พี่โตนะครับ นะ แซ่บไหมลูก แซ่บไหม เอาอีกไหม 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 เอาอีก ลาอยู่บ้านเด้อ ลาอยู่บ้านเด้อ นี่นะครับ อันนี้ของแม่ไก่นะครับ เมื่อคืนนี่เนาะ นี่นะครับ กินจนเหลือใช่ไหม โอ้โห โอ้โห เสียงอะไร เสียงกระดิ่งนะ จัดไปครับ ขอบคุณครับที่ช่วยก่อน เท่ๆ ลูกเท่ๆ ครับผม ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับ เช้านี้จะหยิบอะไรก็ขอให้เป็นเงินทองเด้อ พุทธังเป็นเงิน ธัมมังเป็นทอง สังฆังเข้าของไหลมาเทมา พระสีวลีจะมหาลาโภนะครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับ คนจนขอให้รวย คนป่วยขอให้หาย คนค้าขายขอให้มีกำไร คนทำงานนะครับ ก็ขอให้ได้เงินเดือนเพิ่มเด้อ คนที่รับราชการก็ขอให้เลื่อนยศเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะล่ะเนาะ เป็นเจ้าใหญ่นายโตเด้อ อ้อยก็ยังไม่กินเท่าไหร่นะครับ กินแต่ว่ากินไม่ค่อยหมดเหมือนเดิม แสดงว่าช่วงนี้ต้องพักอ้อยก่อนนะล่ะ ว่ากินไม่ค่อยเกลี้ยง เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ครับ ทำไมกินให้หล่น อันนี้ขอยาคุณหมออาลงกรมาให้เนาะ หลานอยู่บ้านเด้อ อยู่บ้านเด้อห้ามดื้อนะลูกเด้อ เดี๋ยวปู่จะตามไปดูก็พี่เสก ทำงานหาคะแนนเด้อ หมดแล้วนะ แสบไหมลูกแสบไหม เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นมะละกอ นี่นะครับจาก คุณแม่ใจบุญนะครับนายทุนใจดีครับ สนับสนุนของหวานน่ะล่ะ ยามเช้าไหนขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนเยอะเลย สวยๆหน่อยสวยๆหน่อย ไหนสวยๆก่อนเลยสวยๆก่อน เย้ ขู่เอาเลย กำลังสีกำลังสวยเลยนะครับ ไม่สุกมากเกินไปเดี๋ยวเอาไปกินตอนเย็นด้วย มี อันนี้นะครับ บะกอกน้ำนะครับลองให้กินดู กินไหมเอ่ย โอ้ ไม่กิน โอ้ไม่กินไม่กินเอาให้ปู่คืนเลยเอามาให้ปู่คืน ให้ไหมเออไม่กินนะครับเอาให้ปู่คืน โอ้ ทำไมรู้ความแท้ฮะ โอ้ เอาอีกสักลูกนะละนะอีกสักลูกหนึ่งแล้วกัน นี่นะครับ เป็นมะละกอที่แบบกำลังพอดีพอดีเลยทุกคน อะไรเห็นแล้ว ขอบคุณนะครับท่านเศรษฐีใจบุญท่านนายทุนใจดีทุกท่านทุกคนด้วยเด้อ เดี๋ยวจะเอาเมล็ดหว่านไว้แถวนี้นะครับ เผื่อต่อไปโอ้ตามเลยตามเลย เผื่อต่อไปจะได้เกิดอยู่แถวนี้ นี่นะครับ มานี่มานี่มาเอาทางนี้ให้ปูล้างน้ำก่อนลูก ล้างน้ำก่อน ไอ้ยาครับผมไหนครับผม ครับผม โอเค อ่ะโอเคครับอันนี้เป็นยาระบาย ตามกินของหวานแล้วก็ตามไปด้วย ตามไปด้วยของเปรี้ยวครับ เอาไหมเนาะอันนี้เอาไหมเนาะ อันนี้เอาไหมเนาะ เอาโอเคจริงนะ วันนี้ปูลืมเอาเกลือมาเกลือหมด นะ ว่า เอาไหมเนาะ โอ้ไม่กิน โอ้โหพี่จงทำไมไม่กินฮะ ไม่กินวันนี้ ไม่ได้ใส่นี่เหรอ ไม่ได้ใส่เกลือเหรอเบนก่อนนะเบนก่อนนะเดี๋ยวปูขอเอามะขามก่อนอะไรเบนก่อนเบนหลังมาเบนหลังมาเลยเบนหลัง เบนหลังเบนหลัง เน่เน่เน่โอ้โหโอ้เบนก่อนเลยเบนก่อนเดี๋ยวปูเอามะขามก่อนเบนก่อนเดี๋ยวปูเอามะขามไว้ให้กินวันหลัง เบนก่อนเบนก่อนเจ็บลงข้างหน้าดีๆด้วย ดูดู โอ้เป็นอะไรอย่างนี้หรอก เป็นอย่างนี้ปูจะกล้าเข้าไปเอาบ่ ฮะ เดี๋ยวปูเข้าไปเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอ๊ะอันนี้ไม่ใช่ของพี่ตูอันนี้ไม่ใช่ของพี่ตู วันนี้ไม่กินว่ะ ไม่กิน ไอ้ยะ จะกินต้องเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวหามะขามมาใส่ให้เด้อ เด้อ เดี๋ยวปู่หามะขามมาใส่ให้เด้อ เอาไว้ก่อน ไม่อยากกิน ทุกท่านทุกคน เช้านี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อยากกินน้ำไหมลูก นี่แหละมันไปไหนแต่เช้าก็ไปไม่ได้ทุกคนเอ้ย ต้องให้น้ำให้อะไรก่อนนะ เอาลูกอ่ะ ไหน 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 มาทางนี้ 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 เดี๋ยวเปียกทางนี้ เร็ว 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 เอาไหม โอ้ ไม่เอา ปล่อย ไม่เอา นะครับ เช้านี้นะครับ จะหยิบอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง มาดแม้นว่าทุกท่านทุกคนจะเดินทางไปหนตำบลใด ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำทางอากาศ ก็ขอให้บุญรักษา ขอให้เทวดาคุ้มครอง ขอบารมีพญาคชสาร ขอบารมีพระครูประกำ ขอบารมีองค์เทพ ผู้ดูแลพญาคชสารทุกพระรูปทุกพระนาม มาอำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรให้กับทุกท่านทุกคนนะครับ กินไม่ไหวใช้ไม่หมดอดไม่มี ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เป็นเศรษฐีที่นา เป็นราชาที่ดิน มีกินมีใช้ เหลือกินเหลือใช้ เหลือกินเหลือเก็บนะครับ สร้างบุญสร้างบารมี ช่วยให้อาหล่าพาตูลูได้กินได้อิ่มนะครับ ขออำนาจบุญนะครับ คุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลายได้สะสมกันมา ตั้งแต่หลายภพหลายชาติจนถึงชาติปัจจุบันนะครับ ก็ขอคุณงามความดี ขออำนาจบุญหนุนนำ ให้ทุกท่านทุกคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวัง ขอให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ พี่ตูสาธุก่อน สาธุครับ สาธุเร็วๆ เร็วๆ สาธุ ครับผม สวัสดีครับ